ตอนนี้ไลถือปลาหมึกแป๊บเดียววิ่งหาอะไรเฉยเลยโอ้ย
ก็ไม่อยากกิน
คุยกันค่ะอยากกินปลาหมึกเขาชอบกินปลาหมึก เอ๊ะ พี่ไลมีปลาหมึกไหมเนี่ยเดี๋ยวไปดูซิขอพี่ไลซิโอ้คุณยายมีปลาหมึก คุณยายมีปลาหมึกนั่งรอเลย คุณยายมีปลาหมึกนะลูก อุ้ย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  มองดูไม่แน่ใจว่าไลมีหรือว่า <laughs> ไลมีหรือว่าคุณยายมี เออได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอุ้ยอุ้ยโอ้หาอะไรเลยอุ้ย <laughs> เอาไหนไหนวิ่งตามวิ่งตามคุยหน่อยคุยหน่อยดูสิคุยด้วย
ไหนอยู่ไหนปลาหมึก
<laughs> คุณยายกำลังตัดให้
ไหน
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ <laughs> อุ้ยรักรักรัก <laughs> รักใหญ่เลยแม่
เอาอะไรฉีกที่
รักใหญ่เลยอุ้ยอุ้ยเอาหาคุณยายเองก็ได้เอาอุ้ยอุ้ยตกลงเป็นของตกลง
ไอ้ อยู่ที่อะไรแล้วมานี่นี่อยู่ที่อะไรนี่
ตกลงเป็นของใครตกลงเป็นของใคร <laughs> ฉีกทีละหน่อยฉีกให้กินนิดเดียวเออยาวๆ ไม่ให้ให้กินตรงปากเลยอย่าก้มไปไม่ถึง <laughs> เออ
เหรอ
เขาไม่กัดหรอกอะ
โอ้ขนสวยจัง กี่ตัวแล้วเนี่ยตามเหมือนเดิมเหรอ
<laughs> สามเหมือนเดิมอุ้ยอุ้ยอ่ะเนี่ยให้กินทั้งปากเลยไม่ต้องให้กับพื้นเขาไม่กัดเขาไม่กัด
เหรอ
เออเนี่ยยืนเนี่ยเนี่ยอ่ะให้กินเลยแป๊บเดียวอ่ะ อ่ะเอาเก็บอร่อยเห็นไหมอุ้ยอร่อยอุ้ยอร่อย เนี่ยเอาบางๆให้นะเออนั่นแหละอร่อย
เขาท้องไม่เสียเหรอ
ฮะ
โอ้ยไม่ทันใจ ไม่ทันใจเหรอ
<laughs> อุ้ย ไม่ได้ให้กินบ่อยให้นานๆกินที อืม
ไม่ทันใจฉีกไม่ทัน
ไม่มันไม่ชอบกินแบบงับอ่ะ
ก็เขางับไง
แล้วก็กลัวกลัวมันจะกัดมือ
เขา เขาฟันไม่เหมือนตัวอื่นไงเขาฟันเขาอยู่นิดเดียว เอาเลียกับพื้นใหญ่
อืม
เอาเอา
มันหอมไง
อืมชอบมากเลยอ่ะยอมสู้
ได้
เป็นใครมาจากไหนไม่รู้ถือถุงปลาหมึกเมื่อไหร่รักทุกคน <laughs> รักทุกคน
หมดแล้ว
พอแล้วลูกพอแล้วหมดแล้วนะครับ
แต่ท้องเสีย
อืมกินมากมาเดี๋ยวเจ็บปาก
กินมากเลย
สมัยก่อนกินปลาหมึกสดเอ้ปลาหมึกแห้งอ่ะ
หมดแล้ว
ไม่ให้กินให้กินนิดเดียวอันนี้ปลาหมึกบดพอแล้วลูกพอแล้ว
ของเหว ของเหวแล้ว
หมดแล้ว
โอเคนะ
ขนสวยมากเลย
เป็นก้อนเลยไปนอนไปนอน
หมดแล้วลูกหมดแล้ว
อ่ะตกลงว่าไงจะรักยังไงป่ะ หลังจากได้กินหมดแล้วจะทำยังไงต่อ
หมดแล้ว จะมา
หนุ่ม
จะมาเงี้ยวอีกที่นี่ ต้องมาอ้อนหรอกไม่มีให้หรอก
<laughs> วิของใครเมีย ของใครเมีย วิ วิคุยกับใครอ่ะตกลงจะคุย
แต่ว่าเจ๊หมวยเปิดแอร์แน่เลยหนาว
เออ <laughs> หนาวแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวปิดได้เดี๋ยวปิดให้ โอเค
มันยังร้อนอยู่เลยยังไม่เย็นเลย
<laughs> คุณ
มันยังไม่หายเย็นหรอก
คุณยายอยากได้แอร์เออกระโดดขึ้นมาบนโต๊ะ <laughs> แอร์ไม่ถึง อุ๊ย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 วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน